สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวหนังสือ The Magic ของ Rhonda Byrne จากสำนักพิมพ์อมรินทร์นะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ทรงคุณค่าอย่างมาก ซึ่งผู้ที่ได้ปฏิบัติตาม สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต และวิธีคิดของคุณให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะปฏิบัติการนี้สามารถที่จะลงสู่จิตใต้สำนึกได้ ก่อนที่เราจะไปสู่ปฏิบัติการ 28 วัน จะขอสรุปเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก่อนนะคะ ว่ามีความลับอะไรบ้าง และมีสิ่งใดที่เกิดขึ้น ผู้ที่ไม่เชื่อในเรื่องมหัศจรรย์ ก็จะไม่มีวันได้พบ โรอันดาล นักเขียนในปี 1916 ถึง 1990 คุณจำตอนที่คุณยังเป็นเด็กได้ไหม ชีวิตนั้นช่างเป็นเรื่องมหัศจรรย์และน่าตื่นเต้นเสียนี่กระไร สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ยังทำให้คุณตื่นเต้นได้ เช่น เห็นน้ำค้างบนยอดหญ้า ผีเสื้อบินฉวัดเฉวียงอยู่กลางอากาศ หรือคืนวันคริสต์มาสอันแสนอัศจรรย์ ที่ซานตาคลอสสามารถไปหาเด็กทุกคนบนโลกในคืนเดียวกันได้ ทุกๆวันดูจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากขึ้นและน่าผจญภัย แต่พอเราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ด้วยความรับผิดชอบปัญหาอุปสรรคต่างๆพากันประเดประดังเข้ามาจนทำให้เราหลุดออกจากความสนุกสนานแบบนั้นไป ความมหัศจรรย์ที่เราเคยเชื่อตอนเป็นเด็กๆก็ค่อยๆจางหายไปหายไป นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ผู้ใหญ่อย่างเราชอบที่จะอยู่กับเด็กเพื่อที่จะได้เติมเต็มสิ่งที่เราขาดหายไปแม้จะเป็นช่วงขณะก็ตาม รอนดา เบิร์นเธอกล่าวว่าความมหัศจรรย์แห่งชีวิตคือของแท้ ซึ่งของแท้นั้นก็เท่ากับความเป็นคุณ และที่น่าพิศวงยิ่งกว่าก็คือ คุณจะรู้สึกทึ่งและตื่นเต้นมากกว่าตอนที่คุณเป็นเด็กเสียอีก ยิ่งเมื่อคุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอย่างไรที่จะดึงความมหัศจรรย์นั้นกลับมาได้ คุณจะใช้ชีวิตอย่างฝันเลยทีเดียว สิ่งที่คุณฝันมานานแสนนานเกิดขึ้นทันทีทันใดต่อหน้าต่อตา นั่นแหละค่ะ คือส่วนที่น่าตื่นเต้นมากที่สุด ผู้ที่มีมากจะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือ ส่วนผู้ที่มีน้อยจะถูกริบสิ่งเล็กน้อยที่มีไปด้วย พระวรสารลี้ลับของนักบุญมัทธิวในพระคริสตธรรมคัมภีร์ ชวนให้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันและสับสนในเรื่องของความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น มาแล้วหลายต่อหลายศตวรรษที่ผ่านมา จนเมื่อได้มีการค้นพบความลับอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนไว้ในข้อความนี้ และได้รับการเปิดเผย ซึ่งมีเพียงหนึ่งวลีที่ไขปริศนานั้น นั่นก็คือการสำนึกรู้คุณ ผู้ที่สำนึกรู้คุณจะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือ ส่วนผู้ที่ไม่สำนึกรู้คุณจะถูกริบสิ่งเล็กน้อยที่มีอยู่ไปด้วย การสำนึกรู้คุณปฏิบัติผ่านกฎจักรวาล ซึ่งควบคุมทั้งชีวิตของคุณ และกฎแห่งการดึงดูด ซึ่งควบคุมพลังงานทั้งหมดในจักรวาลของเรา สิ่งที่คล้ายกันจะดึงดูดสิ่งที่คล้ายกัน ดังนั้นไม่ว่าคุณจะคิดอะไร รู้สึกอย่างไร คุณก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้าหาตัว เช่น ถ้าคุณคิดสิ่งที่ไม่ดีเลย ซึ่งมีแต่ปัญหา คุณพร่ำบ่นตลอดเวลา คุณก็จะดึงดูดปัญหาและสิ่งไม่ดีนั้นมาหาคุณ แต่ถ้าคุณคิดถึงสิ่งดีๆ หรือรู้สึกอย่างจริงใจ คุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นมากขึ้นอีก การสำนึกรู้คุณคือแม่เหล็ก และยิ่งคุณสำนึกรู้คุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะดึงดูดมาอีกมากมายจนเหลือเฟือ นี่คือกฎแห่งจักรวาล คุณคงเคยได้ยินคำกล่าวว่า ทำสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น หว่านพืชใดลงไปก็จะได้ผลเช่นนั้น และให้อะไรไปก็จะได้สิ่งนั้นกลับคืนมา คำกล่าวเหล่านี้อธิบายถึง แนวคิดเรื่องของการสำนึกรู้คุณกับกฎของนิวตัน ที่สิ่งที่คุณได้รับย่อมเท่ากับปริมาณของการสำนึกรู้คุณที่คุณมอบไปเสมอ นี่หมายความว่าแรงกริยาของการสำนึกรู้คุณทำให้เกิดแรงปฏิกิริยาของการได้รับ และยิ่งคุณให้การสำนึกรู้คุณมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับมากขึ้นเท่านั้น และจากคำยืนยันของคำนี้ เมื่อเจ้าลุกขึ้นในยามรุ่งอรุณ จงขอบคุณต่อแสงอรุณ เพื่อชีวิตและความเข้มแข็งของเจ้า จงขอบคุณอาหารที่เจ้ากิน และความรื่นรมย์ของชีวิต ถ้าเจ้าไม่เห็นเหตุผล ในการรู้คุณ ความวิบัติจะเกิดขึ้นกับเจ้า เทคัมเซ่ 1768-1813 ผู้นำชนพื้นเมืองอเมริกันกับเผ่าซอนี่ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ได้ปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ นับร้อยครั้งต่อวัน เขามักจะพูดถึงแต่เรื่องของการขอบคุณผู้อื่น และคนที่เฉลียวฉลาดมากที่สุดคนหนึ่งของโลก ขอบคุณคนอื่นๆในผลงานที่คนเหล่านั้นได้สร้างขึ้น และสิ่งอัศจรรย์ก็ได้รับการเปิดเผยให้อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้ค้นพบและรับรู้ความลับแห่งชีวิตหลายต่อหลายเรื่อง รวมทั้งเซอร์ไอแซค นิวตัน ต่างก็ได้รับผลตอบแทนจากการสำนึกรู้คุณด้วยเช่นกัน ในส่วนของลอนดาเบิร์น เธอเล่าว่า เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการสำนึกรู้คุณคืออะไร ในอดีตเธอมีหนี้สินที่เพิ่มพูนขึ้นทุกเดือนทุกเดือน เธอทำงานหนักมากแต่ก็ไม่เคยแก้ปัญหาการเงินได้ เธอเครียดอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นมีสุขภาพย่ำแย่ จนไม่มีเวลาให้กับความสัมพันธ์กับใครเลย จนเมื่อเธอได้ค้นพบความลับนี้ และได้ลงมือทำ ทุกอย่างในชีวิตก็เปลี่ยนไป ยิ่งทำมากขึ้นเท่าไหร่ ผลที่ได้ก็มหัศจรรย์มากขึ้นเท่านั้น ชีวิตเธอได้เปลี่ยนแปลงไปนับตั้งแต่วันนั้น เธอมีเงินมากพอที่จะทำในสิ่งที่เธอต้องการ ไม่ว่าจะมีความสัมพันธ์ การงานและสุขภาพแทนที่ด้วยความสุข ความสบายใจ จนกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตเธอไปแล้วจริงๆ เธอได้นำความมหัศจรรย์นั้นมาช่วยเหลือคนหลายพันคน ที่อยู่ในสถานการณ์เลวร้ายอย่างไม่คาดคิด คนเหล่านั้นได้เปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือด้วยปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ จากคนที่ยากจนข้นแค้น กลายเป็นเจริญมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ การสำนึกรู้คุณ คือหนทางที่คุณจะได้รับ พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ จะเปลี่ยนคุณให้เรืองรองดั่งทองคำ ขณะที่ปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ คุณจะตื่นขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นในการมีชีวิต คุณจะรักตัวเอง รักทุกสิ่งทุกอย่าง และดูเหมือนจะได้มาง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม จงจำไว้ว่า ใครที่ไม่สำนึกรู้คุณ ไม่ว่าเขาหรือเธอ มีอะไรก็จะถูกดึงออกไปทั้งนั้น เมื่อเราไม่สำนึกรู้คุณ เท่ากับเรากำลังทึกทักว่า สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราเอง เราทึกทักแบบนี้ เราก็กำลังจะยึดเอาจากตัวเราเอง โดยไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้น ถ้าเราทึกทักว่าสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราเอง เราก็จะถูกดึงกลับไปเป็นผลตอบแทน คำมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ คือคำว่า ขอบคุณ ให้คุณกล่าวด้วยความรู้สึก อย่างตั้งใจให้มากเท่าที่จะทำได้ เพราะแรงของความรู้สึกของคุณนั่นเองที่จะเป็นตัวเร่งกระบวนการมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณ กฎของนิวตันคือ 1 แลก 1 นั่นก็คือ คุณให้อะไรไปก็จะได้รับเท่ากัน หมายความว่าหากคุณเพิ่มความรู้สึก ในสำนึกรู้คุณ ผลลัพธ์ในชีวิตจะขยายให้เท่ากับความรู้สึกของคุณ ยิ่งความรู้สึกจริงแท้และจริงใจมากเท่าใด ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปเร็วขึ้นเท่านั้น หากปฏิบัติการสำนึกคุณน้อย ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนน้อย หากปฏิบัติการมากในทุกๆวัน ชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และด้วยวิธีการที่คุณแทบนึกไม่ถึง ในหนังสือเล่มนี้มีปฏิบัติการมหัศจรรย์อยู่ 28 รูปแบบ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้วิธีปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ เพื่อการสลายปัญหา และเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ด้านต่างๆ ซึ่งแบ่งเป็นปฏิบัติการ 12 ครั้งแรก ใช้พลังงานแห่งการสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งที่คุณมีในขณะนี้ และสิ่งที่คุณได้รับมาแล้วในอดีต จะช่วยทำให้คุณเริ่มต้นทำงานได้ทันท่วงที ปฏิบัติการ 10 ครั้งถัดไป ใช้พลังงานเพื่อความปรารถนาความฝันของคุณ และทุกสิ่งที่คุณต้องการ สร้างฝันให้เป็นจริงได้ และเห็นสภาวะแวดล้อมในชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่ามหัศจรรย์ ปฏิบัติการ 6 ครั้งสุดท้ายจะนำคุณขึ้นไปสู่ระดับใหม่โดยสิ้นเชิง คุณจะได้เรียนรู้วิธีใช้พลังมหัศจรรย์แห่งการสำนึกรู้คุณในการช่วยเหลือคนอื่นๆ ทำให้ปัญหาต่างๆมลายไปและแก้ไขสถานการณ์ ด้านลบที่คุณต้องเผชิญได้ตลอดช่วงชีวิต เมื่อคุณพลาดไป1วัน ให้นับย้อนหลังไป3วันและทำซ้ำอีกครั้งในตรงนั้น คุณอาจเลือกปฏิบัติแบบใดแบบหนึ่งไปใช้โดยทำต่อเนื่องกันสัก3วัน หรือทุกวันเป็นเวลา1สัปดาห์ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ คุณจะใช้เวลามากหน่อยกว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เมื่อคุณได้ปฏิบัติครบ 28 วัน จะทำให้การสำนึกรู้คุณของคุณ ซึมเข้าไปในสติสัมปชัญญะและกลายเป็นอุปนิสัยอีกแบบของคุณ คุณจะจัดระบบสมองใหม่ฝังการสำนึกรู้คุณไว้ในจิตใต้สำนึก ตรงที่ไม่ว่าจะพบสถานการณ์ใดออกมา จิตของคุณจะเป็นสิ่งแรกโดยอัตโนมัติ วิธีง่ายๆในการทำรายการของสิ่งที่คุณต้องการก็คือจำแนกออกเป็นหัวข้อเช่น สุขภาพและร่างกาย อาชีพและการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ ความปรารถนาส่วนตัว สิ่งของเป็นชิ้นเป็นอัน จากนั้นให้จดสิ่งที่คุณต้องการลงไปในแต่ละหมวด เมื่อชัดเจนแล้วว่าต้องการอะไร เราก็จะได้เขียนสิ่งที่แน่นอนให้พบหนทาง ที่จะได้สร้างพลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ เพื่อที่จะเปลี่ยนชีวิต หลังจากนี้จะมีคลิปต่อเนื่องอีก 28 คลิป ในการปฏิบัติเพื่อให้คุณได้บรรลุถึงเป้าหมายที่คุณต้องการ ติดตามได้ในคลิปต่อไปเลยค่ะ